ครับสำหรับการ ประชุมวิสามัญในวันนี้นะครับหลังจากที่พวกเราพรรคฝ่ายค้านนั้นก็มีเสียงไม่ครบนะครับทางครม.ก็เป็นผู้ขอเปิดนะครับประชุมวิสามัญ ทีนี้เมื่อผมไปอ่านลงในญัตติที่ท่านนายกนะครับยื่นขอเปิดมาก็ต้องเรียนท่านประธานครับว่าเต็มไปด้วยข้อความที่ไม่ได้นำไปสู่ทางออกครับ เนื้อหาที่ปรากฏนั้นนะครับ มีการบอกเล่าข้อเท็จจริงที่บิดเบือน พยายามกลบเกลื่อนความผิดในหลายด้าน และมีความพยายามในการให้ร้ายต่อ นักเรียนนักศึกษาประชาชนที่เห็นต่าง รวมทั้ง มีข้อความที่โยนความผิดแก่ผู้ชุมนุมโดยไม่ได้คำนึงถึงความผิดพลาดของตัวท่านนายกเองแต่อย่างใดครับ ผมขออนุญาตที่จะไล่เรียงนะครับให้ท่านประธานฟังว่าญัตตินี้มีความบิดเบือนอย่างไร ในข้อที่หนึ่งครับ ท่านนายกระบุครับว่าการชุมนุมนั้นจะส่งผลให้การควบคุมการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า และความเชื่อมั่นทางเศรษฐกิจ ลดลง
ท่านประธานครับ
ผู้ประท้วงเชิญครับ
ฮะผมขออนุญาตกระท้วงตามข้อบังคับข้อที่ สี่สิบห้า คือผู้อภิปรายเมื่อกี้ ได้อภิปรายใส่ร้ายไปว่า ในยตินั้นเป็นการไปให้ร้ายเด็กนักเรียนนักศึกษา แต่ผมตรวจดูในยติเท่าไหร่ไม่มีเขียนถึงในเรื่องเหล่านี้ ผมว่าผู้อภิปรายต้องพยายามอย่าไปใส่ร้ายหรือไปพูดจาในลักษณะที่ทำให้เกิดปัญหาต้องขออนุญาตประท้วงครับ
ครับก็ เป็นข้อสังเกตนะครับไม่ไม่ถึงขนาดประท้วงเพราะว่าเป็นเรื่องชั้นพิจารณ์สรุป แต่ว่าถ้ามีประเด็นใดผมเรียนไว้ล่วงหน้าเลยประเด็นใดที่ผู้อภิปราย อภิปรายเกินขอบเขตข้อที่จริงเลย พวกเราที่เป็นอีกฝ่ายหนึ่ง หรือพวกเราที่อยู่อีกด้านอีกด้านหนึ่งหรือ ใครก็ทำมีสิทธิ์ที่จะชี้แจงนะครับครม.มีสิทธิ์ชี้แจงได้ตลอดเวลาครับแต่ว่าสมาชิกนั้นถ้ามีความประสงค์ประท้วงเพราะว่าอภิปรายนั้นไม่ตรงข้อเท็จจริงท่านก็มีสิทธิ์ตามข้อบังคับครับอนุญาตตลอดครับ เชิญต่อครับ
ครับขอบคุณครับท่านประธานครับ เมื่อสักครู่นะครับผมกำลังชี้แจงนะครับถึงว่า ด้านการควบคุมการแพร่ระบาดของโรคนะครับ การชุมนุมครับท่านประธานไม่ว่าใครจะใส่เสื้อสีใดก็ตามมาร่วมชุมนุม หรือแม้กระทั่งการรวมตัวกันเพื่อเฝ้ารับเสด็จ ไม่ได้ก่อให้เกิดการแพร่ระบาดของโรคครับท่านประธานเพราะเราเห็นแล้วครับตลอดสี่เดือนที่ผ่านมา ในการชุมนุมสี่สิบสี่จังหวัด วันที่มากที่สุดทั่วประเทศนับล้านคน เรายังไม่พบนะครับว่ามีผู้ติดเชื้อ จากการไปชุมนุม ประการที่สองครับความเชื่อมั่นทางเศรษฐกิจนั้น จะเกิดขึ้นได้ ประชาชนในประเทศ นานาประเทศ เขาต้องเชื่อมั่นแล้วครับว่าความขัดแย้งได้ถูกแก้ไขลง แต่ถ้าหากความขัดแย้งในสังคมนั้นสงบลงแบบจอมปลอม เพราะใช้กฎหมายปิดปากประชาชน ความเชื่อมั่นทางเศรษฐกิจ ลดลงแน่นอนครับ ในญัตติข้อที่สองครับ ท่านประธาน ท่านนายกได้ พยายามที่จะให้เหตุผลนะครับถึงการออกประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินที่มีความร้ายแรง โดยท่านระบุถึงเหตุการณ์ที่มีการชุมนุมหน้าทำเนียบนะครับ คืนวันที่สิบสี่ว่าอาจจะมีความต่อเนื่องในวันต่อๆไป ผมก็ต้องเรียนว่า เหตุผลนี้ฟังไม่ขึ้นนะครับ เพราะในวันนั้นเนี่ยผู้ชุมนุมได้มีการประกาศชัดเจนครับว่าจะยุติการชุมนุมในเช้าวันที่สิบห้าเวลาหกนาฬิกา นอกจากนั้นเหตุผลในการออกประกาศท่านยังให้อีกครับซึ่งเป็นเหตุผลที่ผมรู้สึกเป็นห่วงเป็นอย่างยิ่ง ในญัตติระบุครับว่าผู้ชุมนุมมีการขวางและหยุดขบวนเสด็จพระราชดำเนิน ซึ่งในข้อเท็จจริงครับท่านประธานครับ รัฐบาลนั้นมีหน้าที่ในการถวายอารักขาให้ขบวนเสด็จไม่ผ่านในเส้นทางที่มีการพิพาทอยู่แล้ว และในข้อเท็จจริง ผู้ชุมนุมเองนะครับก็ได้มีการเคลื่อนย้ายมวลชนจากบริเวณถนนราชดำเนินกลาง เพื่อให้ไม่ให้ขีดขวางขบวนเสด็จ จากที่มีการ ประกาศเป็นหมายกำหนดการไว้ก่อนหน้านี้ ดังนั้นท่านประธานครับจากที่ท่านนายกระบุในญัตติสะท้อนให้เห็นครับว่ารัฐบาลนั้นไม่ได้สำนึก ถึงความผิดพลาดในการถวายการอารักขาของตนเองเลย แต่กลับโยนความผิด ให้กับประชาชน นำไปสู่การดำเนินมาตราหนึ่งร้อยสิบซึ่งมีอัตราโทษสูงสุดถึงประหารชีวิต การใส่ร้ายป้ายสีดังกล่าวครับท่านประธานมีแต่จะเป็นการเติมเชื้อไฟเติมความรุนแรง และเพิ่มความรู้สึกอยุติธรรมในใจของประชาชน นอกจากนั้นครับ ท่านนายกก็อาศัยการประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินฉบับนี้ เพื่อสลายการชุมนุมในค่ำวันที่ สิบหก ตุลาคมบริเวณสี่แยกปทุมวัน ใช้รถ ฉีดน้ำแรงดันสูงซึ่งผมยืนยันครับท่านประธานว่านี่ไม่เป็นไปตามหลักสากล อีกทั้งยังเป็นการสร้างความเกลียดชังนะครับให้ผู้ชุมนุม มีต่อเจ้าหน้าที่ของรัฐ มาดูในข้อที่สามของ ญัตติครับท่านประธาน มีการระบุครับ ถึงข้อเรียกร้องต่างๆแล้วก็เขียนว่ามีการดำเนินการตามข้อเรียกร้องของผู้ชุมนุม บางเรื่องแล้ว ผมต้องขออนุญาตตั้งคำถามนะครับต่อท่านประธานผ่านไปยังท่านนายกรัฐมนตรีว่าขอให้ท่านช่วยกรุณาตอบชัดๆนะครับ ที่ว่าบางเรื่องดำเนินการแล้วเนี่ยมีเรื่องใดบ้าง ดำเนินการแล้วความคืบหน้าเป็นอย่างไร มิฉะนั้นแล้วนะครับ ผม อ่านญัตติแล้วผมก็ต้องสรุปกับท่านประธานว่า ญัตตินี้การเปิดประชุมสภาในครั้งนี้เนี่ย ท่านนายกมีเจตนาเพื่อปัดความรับผิดชอบ ต่อสถานการณ์ ที่ท่านเป็นศูนย์กลางของปัญหาและกำลังใช้เวทีสภาแห่งนี้ เพื่อฟอกขาวตนเอง เพื่อกล่าวหากลุ่มผู้ชุมนุม เพื่อปกปิดความผิดและปกป้องความล้มเหลวของตนเองแทนที่จะเป็นการหาทางออกของประเทศ เอาละครับ ทีนี้เรามาดูที่ไปที่มาของการออกประกาศสถานการณ์ฉุกเฉิน ก่อนอื่นผมต้องเรียนท่านประธานผ่านไปทางท่านนายกนะครับ ว่าท่านต้องทำความเข้าใจกับผู้ชุมนุมเสียใหม่ ถ้าท่านยังอยู่บนฐานคิดนะครับว่า ประชาชนเยาวชนนักศึกษานักเรียนเหล่านี้เนี่ย สามารถ ที่จะมีใครมาชักนำได้สามารถมีใครที่จะมาชี้นำได้ท่านคิดผิด เยาวชนเหล่านี้ เด็กรุ่นนี้ ฉลาดเกินกว่าที่ใครจะมาชี้นำครับ มิฉะนั้นแล้วค่านิยมสิบสองประการที่ท่านเพียรใส่เข้าไปสมองเขาเหล่านั้นเนี่ย มันคงจะอยู่ตรงนั้นนะครับท่านท่านท่านประธานฝากเรียนไปท่านนายก ประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินฉบับนี้นะครับแม้ว่าจะถูกยกเลิกไปแล้วตั้งแต่เที่ยงของวันที่ยี่สิบสองตุลาคม แต่ก็จำเป็นถึงความไม่ชอบธรรม ผมต้องเรียนครับว่าผมไม่พบนะครับองค์ประกอบ ในการที่จะประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินที่มีความร้ายแรงตามมาตราเก้าและสิบเอ็ดของพรกฉุกเฉิน บัญญัติไว้อย่างนี้ครับว่า เป็นการก่อการร้ายการประทุษร้ายหรือมีเหตุที่เชื่อได้ว่ากระทบความมั่นคงของรัฐความปลอดภัยในชีวิต หรือทรัพย์สินของรัฐหรือบุคคล ขีดเส้นใต้เลยนะครับคำว่ากระทบความมั่นคงของรัฐ รัฐบาลนี้มักใช้คำนี้บ่อยครั้งครับ ท่านนายกต้องเข้าใจนะครับความมั่นคงของรัฐนั้นไม่ใช่ความมั่นคงของรัฐบาล ท่านจะออกประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินเพื่อความอยู่รอดของรัฐบาลท่านไม่ได้ นอกจากนั้นนะครับประกาศฉบับนี้สร้างความกังวลในระดับนานาชาติครับ แม้แต่กระทั่งโฆษกข้าหลวงใหญ่แห่งสิทธิมนุษยชนแห่งสหประชาชาติเนี่ยก็ออกมาแสดงความกังวลนะครับต่อการละเมิดสิทธิขั้นพื้นฐานของประชาชนรวมไปถึงการจับกุมเพราะว่าเป็นการขัดนะครับต่อหลักการการรับรองสิทธิในระดับสากลที่ประเทศไทยนั้นเป็นภาคีอยู่ ทีนี้หากเราย้อนกลับไปครับท่านประธานเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด สมัยนายกยิ่งลักษณ์ชินวัตรขณะนั้นพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาดำรงตำแหน่งผู้บัญชาการ ทหารบก ท่านเคยออกมาให้ความเห็นครับ ที่ไม่เห็นด้วย ถ้าจะรัฐบาลจะประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินท่านให้เหตุผลว่าเป็นการซ้ำเติมสถานการณ์ที่จะทวีความรุนแรงมากยิ่งขึ้น ผมก็อยากให้ท่านนายก ประยุทธ์ ซึ่งขนาดนั้นเป็นผบ.ทบ.เมื่อปีห้าห้าเจ็ดเนี่ยครับนั่ง time machine มาหาท่านนายกวันนี้ครับ เพื่อมาเตือนท่านครับ ให้หยุดคุกคามประชาชน ด้วยกฎหมายพิเศษ ท่านประธานครับ ผมเรียนครับว่าการประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินในอดีตแต่ละครั้งที่ผ่านมาเนี่ยล้วนแล้วแหละล้วนแล้วแต่มีสถานการณ์ที่แตกต่างจากปัจจุบันทั้งสิ้นครับ ในหกครั้งที่ผ่านมาซึ่งผมเรียนนะครับว่าผม ไม่ได้บอกว่าประกาศที่ผ่านมาชอบธรรมหรือไม่ชอบธรรมแต่ผมกำลังเปรียบเทียบสถานการณ์ว่าที่ผ่านมานั้นมีการชุมนุมที่ยืดเยื้อต่อเนื่องยาวนานมีการยึดสถานที่ราชการสถานที่สาธารณะมีการทำลายทรัพย์สินของเอกชนทรัพย์สินของสาธารณะ ซึ่งนำไปสู่การประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินแต่เหตุการณ์เหล่านี้ไม่ปรากฏในปัจจุบันครับ ตลอดหลายเดือนที่ผ่านมาการชุมนุมเป็นไปโดยสงบปราศจากอาวุธ ยอมรับครับว่ามีอยู่บ้างที่มีการประทะกับเจ้าหน้าที่รัฐ มีการใช้คำพูดที่ไม่เหมาะสม มีการทำลายทรัพย์สินราชการอยู่บ้างแต่นั่นไม่ใช่เหตุผลที่ท่านจะประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินที่มีความร้ายแรง กฎหมายที่มีอยู่กฎหมายที่ที่มีอยู่เดิมเนี่ยสามารถที่จะใช้ควบคุมการชุมนุมให้เป็นไปโดยปกติเรียบร้อยได้ ดังนั้นนะครับผมเรียกร้องนะครับท่านนายกครับท่านบอกว่าถอยคนละก้าวแต่ท่านก้าว ก้าวเกินมาแล้วสามก้าวนะครับ ยกเลิกประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินไม่เท่ากับเพิกถอนครับผมเรียกร้องให้ท่านนายกเพิกถอนประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินนะครับปล่อยตัวและยุติการดำเนินคดีทุกข้อกล่าวหานะครับผมย้ำว่าทุกข้อกล่าวหาต่อประชาชนทั้งหมดที่ใช้เสรีภาพในการแสดงออก ที่พูดมาทั้งหมดครับท่านประธาน ผมกำลังจะเรียนว่าท่านนายกนั้นเป็นคนที่เสพติดอำนาจครับ ท่านใช้อำนาจพิเศษ มาตลอด ตั้งแต่การเข้าสู่อำนาจผ่านการรัฐประหาร ท่านก็ใช้อำนาจตามมาตรา สี่สิบสี่ มีสภานิติบัญญัติแห่งชาติ เมื่อมาถึง สมัยรัฐบาลนี้ท่านไม่มีเครื่องไม้เครื่องมือเหล่านั้นแล้วครับที่มันจะค้ำจุนอำนาจของท่าน ท่านแทบจะบริหารประเทศไม่ได้ พอเกิดโรคระบาดเข้าทางครับท่านก็ประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินต่อเนื่องมาวันนี้ครบเจ็ดเดือนแล้วนะครับ พอมีการประท้วงท่านก็ประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินที่มีความร้ายแรงอีก นี่คือการเสพติดอำนาจ นี่คือพฤติกรรมนะครับของผู้นำประเทศ ที่ลุแก่อำนาจและเสพติดอำนาจโดยแท้ครับท่านประธาน ท่านประธานครับถ้าเราจะบอกเหตุผลที่นักเรียนนักศึกษาเยาวชนประชาชนเหล่านี้ออกมาชุมนุมนะครับก็ต้องบอกว่าอำนาจอธิปไตยที่เป็นของปวงชนชาวไทยเนี่ยไม่ว่าจะเป็นอำนาจนิติบัญญัติอำนาจฝ่ายบริหารอำนาจฝ่ายตุลาการนั้นล้วนแล้วแต่บิดเบี้ยว บิดเบือนและไม่ตอบสนองความยุติธรรมในสังคม ไม่ตอบสนองอนาคต ที่ดีกว่าให้กับสังคมโดยรวมคำถามที่ท่านนายกถามครับว่าผมผิดอะไร นะครับผมคิดว่าท่านไม่ควรจะถามคำถามในเวลานี้ครับ เพราะคำตอบมันชัดเจนอยู่แล้วความแตกแยกความยากจนความสิ้นหวังความลำบากของพี่น้องประชาชนในห้วงเวลานี้คือคำตอบที่ชัดเจนครับ ทางออกของประเทศต้องเริ่มจากการที่ท่านนายกรัฐมนตรีต้องยอมรับว่าท่านคือต้นตอของปัญหา คนเรานะครับท่านประธานทำงานมากยิ่งผิดมากเป็นเรื่องปกติที่เกิดขึ้นได้ แต่ความผิดที่ร้ายแรงและน่าเป็นห่วงที่สุดคือการที่ท่านนายกรัฐมนตรีไม่รู้ตัวว่าทำผิดครับ ท่านปฏิเสธที่จะยอมรับความจริงปฏิเสธที่จะสำรวจและแก้ไขพัฒนาในสิ่งที่ตัวเองผิดพลาด พลเอกประยุทธ์นะครับมีความผิดทั้งในพฤติกรรมส่วนตัวไม่ว่าจะเป็นการลุแก่อำนาจพูดจาคุกคามประชาชนในด้านการบริหารแสดงให้เห็นแล้วครับว่าจัดการกับโรคระบาดโควิด สิบเก้า โดยเสียสมดุลระหว่างด้านสาธารณสุขกับการรักษาเสถียรภาพทางเศรษฐกิจ อีกทั้งนะครับท่านผิดในฐานะที่ท่านเป็นผู้สร้างครับและเป็นผู้กอบโกยสิ่งที่เรียกว่าระบอบประยุทธ์ตั้งแต่การเข้ามาสู่อำนาจด้วยการรัฐประหาร จนวันนี้ครับท่านประธานครับ ระบอบประยุทธ์นั้นเต็มไปด้วยการครอบงำและแทรกแซงองค์กรอิสระ ใช้อำนาจพิเศษที่ไร้การตรวจสอบไม่มีการรับผิดรับชอบซ้ำยังละเมิดสิทธิเสรีภาพของประชาชนที่เห็นต่างอย่างไม่หยุดหย่อน ผมสรุปอย่างนี้ครับท่านประธานด้วยเวลาที่เหลืออยู่ถึงเวลาแล้วครับที่พรรคร่วมฝ่ายรัฐบาลต้องทบทวนท่าทีของท่านในการร่วมรัฐบาลครับ สมการที่ได้ผลลัพธ์ว่าระบอบประยุทธ์นั้นจะไปต่อไม่ได้ครับหากไม่มีพรรคร่วมรัฐบาลอยู่ในนั้น ถึงเวลาแล้วครับที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาต้องหยุดเอาความจงรักภักดีมากอดไว้กับตนเอง หยุดผูกมัดสถาบันพระมหากษัตริย์กับปัญหาที่ตัวท่านเองเป็นผู้ก่อเพื่อรักษาไว้ซึ่งอำนาจและปกปิดความล้มเหลวของท่าน วันนี้นะครับผมหวังว่าเราจะพบทางออกเพราะประชาชนต้องการความเสมอภาคต่อหน้ากฎหมายครับท่านประธาน เขาไม่ต้องการเป็นผู้ถูกปกครองที่ยอมจำนนต่ออำนาจพิเศษของพลเอกประยุทธ์ ท่านหยุดสะกดจิตตัวเองได้แล้วนะครับหยุดสะกดจิตตัวเองว่าผมไม่ผิดผมไม่ผิดได้แล้วและยอมลาออกนะครับเปิดทางให้คนที่เห็นคนเท่าเทียมกันเนี่ย เข้ามาเป็นผู้นำในการพูดคุยกับทุกฝ่าย เพื่อนำไปสู่ทางออกที่สังคมมีฉันทามติร่วมกันนำไปสู่การแก้ไขรัฐธรรมนูญและคืนอำนาจแก่ประชาชนครับขอบพระคุณครับ
ครับ ขอบคุณนะครับ